เจ็ด วิธีหลีกหนีไมเกรน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ปวดหัวกับอาการไมเกรนของคุณมากๆแล้วแล้วก็ลองดูเจ็ดวิธีนี้ค่ะ มันอาจจะช่วยคุณได้ วิธีแรก คือคุณต้องเลี่ยงสิ่งที่มากระตุ้นให้คุณเกิดไมเกรน ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนจัด อากาศเย็นจัด หรือว่าที่ที่ฝุ่นควันเยอะๆ ฝุ่นละอองเยอะๆ คนเยอะๆ วุ่นวาย แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้นะคะ แนะนำวิธีที่สองค่ะ ให้คุณ เลี่ยงอาหารที่อาจจะกระตุ้นไมเกรนได้ เช่น อาหารกลุ่มไนเตรต ไส้กรอก แฮม ฮอทดอก หมูยอ กุนเชียง หรืออาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง อาหารแปรรูปต่างๆ มีผงชูรส มีผงปรุงรส เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ วิธีที่สาม ใช้กลิ่นบำบัดค่ะ คุณสามารถใช้อโรมาเทอราปีในการสูดดมแล้วทำให้คุณผ่อนคลาย เช่น lavender oil หรือ peppermint oil ก็จะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และหายปวดหัวได้ดีขึ้นค่ะ วิธีที่สี่ กดจุดช่วยได้ค่ะ การกดจุดเป็นศาสตร์ในการรักษาแพทย์แผนจีนซึ่งมีมานานแล้ว ถ้าใครเป็นแล้วไม่หายสักทีนะคะ ลองใช้วิธีกดจุดหรือฝังเข็ม ลองดูวิธีที่ห้าค่ะ ใครอยู่บ้านนะคะ สามารถดื่มน้ำขิง น้ำขิงเนี่ยช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ น้ำขิงก็จะช่วยให้อาการไมเกรนของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ หรือว่าบางคนนะคะ สามารถที่จะทานกาแฟนะคะ มีคาเฟอีนนิดนึง ก็พอช่วยได้ค่ะ เพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟก็จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว แล้วก็ช่วยลดอาการปวดไมเกรนลงได้ วิธีที่หก หายใจให้ถูกต้องโดยการออกกำลังกายประเภทโยคะค่ะ โยคะเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เราปรับการหายใจได้ดีขึ้นมากๆ ลองทำดูนะคะ แค่วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทำสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วันค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วข้อสุดท้าย คุณสามารถทานวิตามินหรือแร่ธาตุเสริมอาหารเนี่ยช่วยได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุแมกนีเซียม หรือกลุ่มวิตามิน บี โดยเฉพาะวิตามิน บี สอง หรือว่าวิตามินกลุ่มน้ำมันปลาโอเมก้าสาม fish oil แบบนี้ค่ะ ช่วยเรื่องของอาการไมเกรนได้ดีเลย หรือใครสามารถหาทานจากอาหารธรรมชาติก็ได้นะคะ อย่างเช่นเม็ดอัลมอนด์นะคะ หรือถั่วต่างๆ เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง เนยถั่ว นม หรือไข่ พวกนี้มีสารอาหารที่จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนหลอดเลือดที่สมอง และป้องกันอาการไมเกรนของคุณได้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ สามารถแชร์และแบ่งปันข้อมูลดีๆตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากจะสอบถามเรื่องของยาอาหารเสริม หรือเรื่องโรคต่างๆนะคะ สามารถส่งข้อความมาสอบถามเภสัชได้ทางกล่องข้อความหรือ Line at coachnanpharmacist ได้เลยค่ะ แค่ไม่ป่วยชีวิตก็ประสบความสำเร็จแล้ว